เอาแล้วนะผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยรายการทำดีตอนรับเข้าสู่ช่อง KaoKung Kub แล้วนะก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะผมนะผมนั้นนะครับผมนะไปสังเกตเห็น achievement อันหนึ่งนะผมนะที่ผมรู้สึกแบบไม่น่าสนใจที่จะทำมากๆเลยนะผมนะก็คือ achievement ตัวนี้ครับผม เป็น achievement เกี่ยวกับ Nether ครับผม คืออันไหนวะ ไม่ อันนี้ no อันนี้ การฆ่าปลากาโฮหรือ ghast นะผมนะแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นสิครับคือถ้าการที่เราฆ่า ghast ปกติเนี่ยเราจะได้ achievement ตัวนี้มาเว้ย return to sender นะผมนะการฆ่า ghast ด้วย fireball ที่มันยิงออกมาแต่ว่า ไอ้ achievement ที่ผมต้องการจะทำอันเนี้ย คือเราจะต้องฆ่า ghast นะผมนะและต้องเป็น ghast ที่อยู่ใน overworld ด้วยนะผมนะ ก็คือถ้าจะตีความหมายง่ายๆคือเราจะต้องพา ghast เข้ามาใน overworld หรือว่าในโลกปกติที่เราจะอยู่นี้นะผมนะซึ่ง ผมไม่รู้นะผมนะว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนแต่ว่า ผมก็จะลองทำดูนะผมนะมันเป็น achievement ที่ ก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมเหมือนกันครับผมนะทำไมรู้สึกเสียงมันแปลกๆวะพอดีผมเพิ่งไปเล่นไอตัวเกมหนึ่งมามันก็เลยแบบว่า reset ทุกอย่างไปนะผมนะโอเค สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือ การหา obsidian การหา obsidian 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 นี่ผมมีโอ้โห เพียบ พอ <laughs> บอกเลยว่าพอนะฮะ พอแบบเหลือเฟือผมบอกเลยครับ ลืมไปไม่ต้องใช้ด้วยโอเค โดยสิ่งที่ผมจะใช้ในวันนี้นะผมนะคันหูขอเวลาสักครู่หนึ่ง เราจะใช้เบ็ดตกปลานะผมนะในการที่จะลากมันมานะครับผมนะ ซึ่ง มันลากได้เว้ยเบ็ดตกปลา แต่กรณีผมต้องหาก่อนว่าผมมี ไอ้นี่หรือเปล่า ใยแมงมุมอะผมมี string อยู่หรือเปล่าใช้แค่2อันก็เพียงพอแล้วครับผม ผมขอเติมอาหารแป๊บนึง ใช้แค่2อันก็เพียงพอแล้วครับแล้วก็ stick นะ stick ผม craft ใหม่ไปเลยก็ได้ละ เก็บไปไม่สำคัญ โอเค แล้วก็ทำการไป craft เป็นตกปลานะผมนะจากนั้นให้เราเตรียม Emerald ไปด้วยนะผมนะ Emerald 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 เอ้ยเจอละ Emerald แล้วก็หนังสือธรรมดาไปเพราะว่าผมจะไปเอา สมุด enchant ไอ้นี่นะผมนะไอ้ unbreaking นะ unbreaking แค่นี้มันก็พอเลยเว้ยแค่ผม ไม่มีอ่ะ โอเคมีละ ง่ายๆอย่างนี้แหละโอเคครับเราจะไปแลกสมุด enchant กันนะผมนะ ที่ขาย unbreaking ตัวนี้นะผมนะ โอเค thank you นะฮะแล้วก็ผมจะทำการ enchant โอ้ ก็ยังไม่ได้ craft เป็นตกปลาอีกเหรอวะ มีโต๊ะ craft ไหมแถวนี้ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ fishing rod นะฮะ แล้วก็จะทำการ ตีบวกเข้าไปโอเค อันนี้เขาใส่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไปปรุงยากันไฟที่นู่นก็ได้ คือแบบ ฮะ คือมันบั๊กที่ resource pack แน่เลยอะโอเค ตั้งแท่นปรุงยาไว้บนนี้ เยี่ยม โอเค ที่เหลือก็แค่กระจกนะผมนะ ยาอะไรวะเนี่ย regeneration นะ แดกแม่งเลย ผมไม่แคร์นะฮะ regeneration ปรุงใหม่ยังไงก็ได้ ที่เหลือก็แค่ไปตักน้ำ โอ้โห น้ำไม่มี แม่เจ้า ให้มันได้อย่างนี้สิ น้ำไม่มีได้ยังไง โอ้โห เฮ้ย ชั่วคราวแล้วกันเนาะ ฮึบฮึบ ฮึบโอเค ตักเก็บฮึบ เอามาฟึบ แล้วก็ Nether wart เอ้า กูจะ craft ถามไม่ กูจะ craft ถามไม่ ทำไปทำไม่ จริงๆเลยกูเนี่ย ถ้า Nether wart ไม่มีผมจะได้กลับไปปรุงยาที่บ้านนู้นน่ะ แล้วแบบโอ้ ไม่มีแต่ไอ้บล็อกเนี้ยถ้าไม่ใช้ไม่ได้อะไม่ได้มาแปลงกลับไม่ได้อะ เซ็งอะ ไม่มี Nether wart เลย เฮ้ย โอเคครับโอเคครับ นั่นแหละครับ กลับไปเอา Nether wart นะผมนะ โอเค งั้นเอาไว้เราเจอกันนะผมนะ เย่ และกูก็ต้องมานั่งหา Nether wart ในนี้ อย่างนั้นเหรอ นี่ตั้งชุดหนึ่ง โถ่เอ้ยโคตรเยอะเลย โอเคแล้วก็เตรียมใส่ magma cube นะครับผมนะจากนั้นเราก็จะใส่ redstone เข้าไปให้มันเร่งประสิทธิภาพให้มันน่ายิ่งขึ้นนะผมนะ เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะลำบากมากๆเลยนะผมนะสำหรับการ จัดการในครั้งนี้นะผมนะคือแบบ คือจะว่าไงดีวะ คือมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ยที่มันจะทำอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรกูเนี่ย เดี๋ยวว่าครีมเก็บไป เก็บไปเก็บใส่ในไหนได้บ้าง ไม่ได้สักที่ อ่า ฝากหน่อย ฝากไม่ได้ <laughs> นี่เชเบอร์กูฝากไว้ในช่องนี้แม่งเลย เออ โอเคได้ยากันไฟมาแล้วนะผมนะ Fire Resistance นะผมนะก็ใส่อันนี้เข้าไปอีกนะผมนะ เออ ดีเว้ยโอเคอันนี้คือสิ่งที่เราต้องใช้นะผมนะแล้วเราจะไป ตามหาสถานที่ดีๆกันดีกว่านะครับผมนะ อ่า คือเราต้องตามหาสถานที่ที่แบบว่า สร้างประตูให้มันแบบใหญ่พออะ เก็ตปะ เอาตรงๆนะผมก็ไม่ควรใช้พูเวล3ใน Nether เลยมันแบบ โคตรอันตรายอะพูเวล3แล้วคือแบบ โอ้โห BSL แม่งสว่างจ้าเลยครับพี่น้อง อือหือ มีเสียงแก๊สแถวๆนี้นะผมนะประมาณนี้นะผมนะผมจะทำการใส่เกราะและเริ่มสร้างประตูเลยนะผมนะโอเค เอาสัก 23แล้วกันเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าแป๊บหนึ่ง ขุดไปก่อนเข้าไปอีกที อาจริงไม่ต้องเอาใหญ่ขนาดนั้นก็ได้หรอก โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก ก็ได้นะ หนึ่ง ไม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก สิบหกคูณ16เหรอวะ ตัวใหญ่มากเลยนะ สองสามสี่ ทำไมเหมือนเอฟเฟกต์มันยังอยู่เลยวะ ติดบั๊กอะไรปะเนี่ย อึ๊บ เฮ้ยอยู่ไหน เตา อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เรายังไม่ต้องการมันอะ
โอเค อันนี้ก็เกินพอแล้วทุกคน
ชึบจากนั้นก็จุดประตูเลยฮะ โอเคแล้วเราไปดูกันว่าเราซิโผล่ที่ไหนมึงอย่ายิงไปนะ ที่ไม่วาร์ปให้แบบมันไม่โหลดเว้ยไม่ใช่อะไรหรอก ที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย เรื่องนั้นไม่ใช่อะไรเว้ย สิ่งที่เป็นปัญหาคือเราจะต้อง ต่อตรงนี้เหมือนกันนะเพื่อที่จะไม่ให้มันบั๊กประตูตายห่านะฮะ
แล้วเมื่อเราทำเสร็จแล้วก็จะปล่อยแม่งทิ้งไว้อย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้นั่งทุบหรอกไอ้บ้าเอ้ย ก็ขุดไปแล้วก็ไม่ไงนะ สักประมาณนี้ก็คงได้ แล้วก็ประมาณก็ได้เลย แล้วต่อตัวที่จะนั่งทุบทำไมเลย หนึ่งสองสามสี่แล้วศูนย์หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหก เจ็ดสิบแปด เออ อ๋อใส่ สวิตช์นี้มันเลยแบบเคลื่อนที่ได้เร็วอะไรประมาณนี้ หมดแล้ว1 2 3โอเค โอเคเราจะต้องไปลองที่ประตูดูว่ามันไปได้หรือไม่
เมื่อกี้หยุดไม่ใช่อะไรนะไปเช็คว่ากดอัดหรือยังเดี๋ยวลืมกดอัดทีก็บรรลัยเอ้ย เอาตัวนี่แหละ อู้ผมรีบกันไฟก่อน ฮ่าเรียบร้อย ตายหายไปดิไอ้เย้ย แบบมันโดนลูกไฟอ่ะ อยู่ไหนวะ โอ้อยู่ไกลแท้ ผมจะพากลับมาได้ไหมเนี่ย ไปนี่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 ไปไหน ผมรอไปเกิดแถวนี้ดีกว่า ไม่งั้นนานเฮ้ย อะไรนักหนานี่ นี่มันโหมดฮาร์ดนะโว้ย ไปไหนกันหมดวะเนี่ยแก๊สเฮ้ยที่ต้องการไม่เห็นจะเกิดที่กูไม่ต้องการมันก็เกิดมายิงจังเลยเฮ้ย ผมนี่เหลือจะเชื่อนะฮะ กันไฟกูจะหมดแล้วเนี่ยอีก3 นาทีมาโถเอ้ย ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล Come on มันไม่มา ไม่ถึงด้วย ล่อมันมาได้ปะ โอเคโอเคโอเค ฮึบ ฮึบ มานี่ มันไม่มาวะ น้องไปไหน เอ้ย มันไม่ได้สักทีอ่ะคนดู โอ้ย ทุกคนมันออกห่างจากประตูไปแล้ว ลงมา เข้าไปใกล้ประตูแล้วลงมาด้วย ไปไหน มานี่ ลูกไฟอ่ะมันเข้าโวปกติไปแล้วเว้ย โอ้ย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  เฮ้ย ตอนอีกฝั่งหนึ่งของประตูมันไม่มาให้อ่ะ เอ้ยไปแล้ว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  ว้ายโอ้ ฝนตกฝนมันตก ไอ้เหี้ย เสียเวลา โอ้ยฝนมันตกอ่ะ ปิดฝนไม่ได้ ไอ้เย้ย โอ้ แต่ละอย่างแต่ละสี่ตัวแม่เจ้า คนดู อะไรนักหนาก็ไม่รู้ กูเจออะไรเนี่ยขยับประตูได้ไหมกูสร้างประตูอีกที่อีกได้ไหม แป๊บนึงเหมือนว่าไอ้นี่จะอยู่ใกล้ใกล้มาก อยู่ใกล้มากใช่ไหม เข้าไปดิ ตอนนี้แก๊สอยู่ไหนไหนบนฟ้าไม่มีไหนเฮ้ย ฮัลโหล เดี๋ยวฟ้าแก๊สหาย เฮ้ย ประตู มีเป็นร้อยอ่ะ พี่แก๊สแม่งก็ลุมยิงเอาลุมยิงเอาอะ ไหนว่ามันหายไปเลยเหรอ ติดบั๊กประตูตายเหรอ ซากอารยธรรมไอ้เหี้ย อยู่ตรงนู้น เฮ้ยทุกคน ไม่ต้องสงสัยทำไมมันมีประตูเพิ่ม ทุกคนไม่ต้องสงสัยเลยเว้ย พอดีมันเป็นเรื่องปกตินะ มันมีประตูเพิ่มมาถึง3ประตู ไม่ได้ให้มันรู้ไปสิวะ เกี่ยวไม่ไปไว้ ทุกคนยากันไฟผมมันหมดแล้วเนี่ย โอ้ย มึงไปไหนของมึงเนี่ย แล้วเบ็ดกูมันเกี่ยวอะไรเนี่ย ฮึบ ยากันไฟผมหมดแล้ว ขึ้นไม่ได้อะ ไปไหนแล้ววะ มาหาแล้ว ประตูนี้ก็ได้ อะไรวะเนี่ยมันทำอย่างนี้ได้เลยเนี่ยมันติดประตู โคตรยากเลยว่ะแอสเวนเมนเนี่ย อุ้ยเฮีย เฮ้ยไม่ไปวะ ไอ้เฮียเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าเข้าไปแล้ว น้อง โปเหรอ ราไกลเกิน เฮ้ย โห ไอ้เหี้ย ไปนู่นแล้ว เตือก ทำไมไม่ลอยเข้าประตูเองบ้างวะ ทุกคนมันเข้าไปแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย ผมไปไหนอีกตัวนึงแอสเพนได้แล้วทุกคนเย้ เฮ้อโคตรเหนื่อยเลย โอ้ได้แล้ว โอ้โห นี่ฮะหลักฐานขยับกล้องแป๊บ นี่ฮะ นี่ฮะไอ้ม่วงๆนี่เลยฮะ ได้แล้วคอมพิวแล้ว ไอ้เชี่ยโคตรเหนื่อยเลยอ่ะ โอ้ ไอ้สัตว์เอ้ย โอเค โอเค มา ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเย้เจอกันละเจอกันไปละบาย